จะตอนผมขับไหม
เธอนั่นก็เป็นความสุขนี่นะคะ คือต้นจามจุรียักษ์คือต้นจามจุรีที่ใหญ่ที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ไหนใหญ่ที่สุดยังไง <laughs> ยังไม่หาประวัติ
ไม่ไม่แน่เลย
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่
ต้นจามจุรียักษ์ครับผม
อยู่ที่จังหวัด
กาญจนบุร
ซึ่งีตอนแรกนะคะ เราจะไปวัดถ้ำเสือกัน แต่ว่าแก๊งของเรานั้นยังมาไม่ถึงนะคะ เราก็เลยแวะมาที่ต้นจามจุรีนี่ก่อน
ครับ
ซึ่งจะบอกว่าที่ขับรถมาเนี่ยแต่ขับมาเองนะคะจากกรุงเทพจนถึงนี่มีคนบอกว่าจะสลับขับค่ะ
ครับผม
แต่ก็หลับไม่ตื่นเลยค่ะ
คิดว่าจะหลับประมาณห้านาทีครับปาไปสองชั่วโมงครับผมเอ
ขับคนเดียวเลยค่ะ เราจะบอกว่าแบบขับขับหวาดเสียวมากอะดีแล้วทุกคนไม่ต้องรู้หรอก แล้วจะให้ดูนะคะ สภาพคนขับ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นี่จ้าสภาพคนขับจ้า นี่ดูสภาพคนนั่ง คือขาปกติมากแล้วดู ถ้าคนขาเดี้ยงขับรถ น้องคนนี้เขาดูเหงาหงอย เดินไม่รอเลย
ตอนนี้คิดว่าจะช่วยเขาร้องเพลงครับผมลุงเพลินเลย
<laughs> ก็ตะกี้นะคะ เราไหว้ศาลเจ้าแม่จามจุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าลืมถ่ายคลิป
คงไม่แคร์จะต้องน้ำบนให้เป็นเศรษฐีคงมีสุขล้นแต่ว่า
สู้นะครับ ลุงไม่คุยด้วย
ลุงร้องเพลง
เราจะไปไหนคะ
ต่อไปนะครับเราจะไปวัดถ้ำเสือครับ
ไกลไหม
ตอนนี้ไปไม่ไกลเท่าไหร่ครับ
ใครขับรถ
สถานที่ใกล้ๆกันโจ้ขับรถครับจากจากที่ต้นจามจุรีไปวัดถ้ำเสือไปกันเลยครับ
บายบ๊ายบายต้นจามจุรีขณะ ขณะ ขณะ ขณะนี้นะคะ เราก็ถึงวัดถ้ำเสือแล้วไปเลยค่ะ อุ้ยตรงนั้นเลยค่ะ คุณพี่ทำดีค่ะ เฉียบ
ครับผม
ตอนนี้นะคะ เราก็ถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าต้องแต่งตัวก่อนเพราะว่ามันแอบโรสนิดนึง ไปค่ะ
อ่าซะเหลือเกิน
จี๊บอะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่เลย
อ่านะครับตอนนี้มีคนใส่กางเกงขาสั้นมาวัดครับผมเย้
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังเดินขึ้น <laughs>
นะครับอาจจะดูเหมือนไม่สูงมากครับแต่ว่าบันไดขั้นมันเล็กนะครับ
เมื่อยแล้ว
ไม่แล้วมันชัน
ไม่ถึงครึ่งเลย อีกนิดนึงจ้ะ ก็จะมี กระเช้า ถึงแล้ว โอ้ แอบดี
ฮะ
แอบหอบ
ไม่เหนื่อยครับ จริง
หัวใจเต้นแรงว่ะ
ไม่พูดอะไรเลยตาไม่พูดอะไรกับผมเลย
ไม่เหนื่อยเลยแต่ว่าต้อง ซัดน้ำแล้วแก้วหนึ่ง เอ้าใครอะ ตัวอะไรนี่
มา
สวย
อะไรอ่ะ
คิงมันอะ
สามสอง
แล้วกูใส่แมสทำไมอะลูกคู
เออเหมือนพี่ถ่ายกับดาราเลยอะพี่โจ
จริงเหรอ แล้วหนังโป๊เปล่า
ว่าไป
ใส่แว่นเหรอ
อุ้ย
ใส่แล้วกูถอด
เซเลบมากอ่ะ
อ่าอ่าเหมือนถ่ายกับดาราเลย
สามสองหนึ่ง พี่ต่ายดูสูงกว่าพี่พี่ย่อไหมถ่ายแค่ครึ่งตัวเออ
ไม่ไม่มึงอยู่มึงอยู่ข้างหลังนั่นแหละเออพี่พี่จะได้
เออเออเออได้ได้ หนึ่งสอง
เหมือนพรีเวดดิ้งอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
งงมาก ขำอะไรอะ
น้องบอกพรีเวดดิ้งเพิ่งทะเลาะกันมาเนี่ย
พอละ ลมแรงมากข้างบนคือหัวเถิกไปเลยจ้ะ ฮัลโหล ขอให้รักเราขอให้รักเราขอให้รักเรา <laughs> ตอนนี้นะคะเราก็ทำบุญนะคะถวายกระเบื้องนะคะ เหรียญไปเลยค่ะทั้งตระกูลนะคะเหตุเกิดที่จากชื่อพี่ก้องก่อนนะคะเพราะว่าเขียนชื่อพี่โจผิดนะคะ ในการเป็นณัฐพลแทนณัฐชัย อันนี้ค่ะแต่ก่อนเป็นเสือเหรอคะ
ตอนนี้เป็นแมวครับผม
เฮ้ยชื่ออะไรปะเนี่ย
อ๋อ
ในถ้ำนะคะก็จะมีพระแล้วก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้เราได้กราบไหว้แล้วก็ได้บูชากันด้วย ซึ่งก็ถ้ำจะไม่ได้ได้กว้างได้ลึกมากก็คือเดินเดินกันได้สบายนะคะ แต่ว่าจะวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนอาจจะเยอะนิดนึงเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินดูส่วนส่วนอื่นของวัดกันอีกนะคะ ตอนนี้นะคะเราเข้ามาข้างใน ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าในโบสถ์หรืออะไรนะคะ จะเป็น พระสรีระนะคะ ที่ไม่เน่าเปื่อยนะคะ ของพระครูสิทธิวิมลหรือว่าหลวงพ่อชื่นนั่นเองนะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหลังของเราด้านนี้นั่นเองเดี๋ยวเราจะมากราบไหว้ท่านกัน เป็นยังไงบ้างคะ
มาไหว้พระแล้วก็รู้สึกดีครับ
ไม่ร้อนใช่ไหม
ไม่ร้อน
อ๋อโอเคอยู่ได้ ตอนนี้นะคะเราก็จะไปพบกับไมค์แก๊งเราต่อค่ะ อีกสองคันเนาะ ซึ่งเราเจอน้องสไปไปแล้วทริปนี้ก็ทั้งหมดสี่คันด้วยกันนะคะ ไปค่ะ go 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 ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะคะ เราเจอกับชาวแก๊งของเราแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ครบทีมอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวครับตอนนี้เราอยู่ร้านไหนเนี่ย อุดมนักเรียนตี
เอาเอาแล้วเล่นกูแล้ว ปีมาได้ไงวะ
ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในค่ายทหารนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเจอสามแยกให้เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา ถามว่าจำได้ไหมจำไม่ได้จ้า ว้าว เราก็กำลังลงเขานะคะตอนนี้
ไปไหนครับผม
ไปเพชรมณีการรีสอร์ทค่ะ ลงไปเจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวา
ไม่ใช่แล้วล่ะ
แปลว่าเราเลี้ยวขวาตะกี้เราเลยมาแล้วตัว ตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นอุทยานที่ลึกลับนะคะ อาจจะเจอมากกว่าน้องวัว เซ็นเซอร์พังค่ะทุกคน กำลังลงเขานะคะ ทางโค้งเยอะมาก ไม่ต้องดู map แล้วค่ะ ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ นะคะกับรีสอร์ทเพชรมณีกา
เป็นยังไงคะบรรยากาศบรรยากาศดีมาก
นี่ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ ซึ่งจะบอกว่าเอ้ยนี่ค่ะผู้รอดชีวิตนะคะ จากเอ่ออะไรเขาเรียกว่าอะไรอุบัติเหตุทางน้ำนะคะว่ายน้ำเก่งมากจากรีสอร์ทไปถึงแพยันปลายน้ำกันเลยทีเดียว นี่ค่ะสวัสดีค่ะกุ้งค่ะ น้องมอสความรู้สึกเป็นไงคะแคะขี้ฟันอยู่เหรอลูก แกะกุ้งอยู่นะคะ ทีม entertain นะคะฝั่งโน้นค่ะ ปล่อยไป และหน้าที่ของเรานะคะก็คือการดูเด็ก มีอะไรในนี้มันมีอะไร
แปลงร่าง
มันแปลงร่างเนี่ยร่างกันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
ขาหุ่นยนต์
หุ่นยนต์นะ
ขาหุ่นยนต์
ขาหุ่นยนต์ระหว่างที่ผู้ใหญ่นะคะ เรานะคะก็ จะ เย้
เย้
เอาชน น้องไม้ เอายกคนแก้ว และตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่หน่วยเก็บกู้นะคะ กับหมูกระทะที่บรรทุกตลอดเวลา
มีโป๊กหัว
จัดเต็มๆเหลือเพียงเท่านี้
안녕하세요
อันยอง
안녕하세요 นี่ พับมกจ๋าพับมกจ๋า พับมกจ๋า
ขอขอเปิ้ลเกินนะขอเปิ้ลเกินนะ
ไม่มีอะไรเสียหาย
เฮ้ยเออจาก love scene มา
เฮ้ยยังไม่ยังไม่ครึ่งยังไม่ครึ่งตัวตัวตัวกี่มาปอกก็อ้ามา
ยังไม่
ฟังเธอร้องเพลงเฉยๆเนี่ย
เออ
น้องไอ้มึงไม่คุยเองคมนั่งเตี้ยเดี๋ยวกูจอยก่อน
ฉันอยากได้เพลงหนึ่งเพลงมันยากยังไงอยากฟังเพลงเฉย
ปามปาม
ๆไม่ได้
ปาม
ต้องจ่ายนักร้องก่อน
ปาม
หนูหนูเป็นนักร้องพี่ปอมมี่ใจ
ปาม ปามอย่าไปแย่งน้องเฮงน้องกัว เอาโทรศัพท์พี่ไปเลย
โอ้ย
จริงจัง
แค่ไหน
แค่ไหนเรียกจริงจัง ผิดผิดที่ไหน
โอ้ระวัง
ร้องเพลงเพลงนี้
แฟนปวดขาหน้าที่ของเราคือ นวด นวดขาให้แฟนครับ แล้วเราต้องพักพักก่อน
การวิชาครูพละนะคะ
เกิดมาเป็นครูพละ
ก็คือสภาพห้องนะคะ ฮัลโหล <laughs> ไม่ถ่ายตอนมาดีๆ นี่จ้า คือเงี้ยวคืองานเงี้ยว นี่อาหารยามเช้านะคะ ซึ่งทางรีสอร์ทก็จะมีบุฟเฟ่ต์รายยามเช้าเมนู อันนี้เป็นแม่บ้านของรีสอร์ทนะคะ
ถูกต้องค่ะเชิญค่ะ
นี่ก็เป็นที่พักนะคะ ซึ่งที่พักของเพชรมณีการบีชรีสอร์ทเนี่ยจะมีโซนตรงนี้ มีข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวที่พักตาจะอยู่เห็นไหมตรงนี้นี่ อันนี้เป็นบ้านที่พวกพี่ป่านพี่ดุลอยู่นะคะ ก็จะมีตึกตรงนี้ แต่ที่เรียกว่าบีชรีสอร์ทก็คือเนี่ยจะเป็นชายหาดเหมือน เหมือนเขาเรียกว่าหาดทราย แล้วก็จะเอาตัวแม่น้ำเนี่ยเหมือนทะเลนั่นเองอุ้ยบรรยากาศดีมากเช้าๆ
ครับแล้วก็ สำหรับทริปนี้นะครับก็ จบวันนี้แล้วก็จะกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับเพราะว่า มีใครบางคนรับงานนะครับ แต่ว่าบรรยากาศดีจริงๆครับผมอยากให้ลองมาเที่ยวกัน นะครับ ตอนเช้าแบบไม่เห็นน้ำเลย
ไม่เห็นน้ำเลย
เพราะว่ามีแต่หมอกครับผม
โอ้ยไม่เห็นน้ำหมอกตอนนั้น คือดีมาก ไว้มาเที่ยวกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเร็วๆ พบกันใหม่นะครับ